กูไม่ได้เก่งกูไม่
ใกล้ยังถ้าเฮ้ยถ้าใกล้แล้วนี่รถใบหน่อยนะ
มาเบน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 มา
ถ้าใกล้รถใบแจ็ครถใบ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 
เอาเรือสามนะแกเรือสามนะ
โอเคมันยิงเราตอนแรกอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเบนเดี๋ยวก่อน
เก็บไปแรกเก็บไปแรก
ยิงไปทางขวาหน่อยนะเบนกูจะบินไปทางขวาหน่อยนะ
อ่า อ่าอ่า
รอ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 นิดนึงรอนิดนึงเรือหน้านี่เลยนะเรือลำหน้านี่เลยนะ
ให้แม่งมาเลยวะ
เออเออลำเฮียนี่แหละที่สองไว้อ่ะ
มันไม่ได้ว่ะเหลี่ยมมันไม่ได้อ่ะ
เพลินจัดอ่ะ ครึ่งใบพอครับ
เหลี่ยมมันไม่ได้ว่ะ
ไอ้เหี้ยกูเจอเรือแกเลียนว่ะ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนมาเปลี่ยนมามานี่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 อันนั้นได้ปะ
เฮ้ยเรือเล็ก
ไม่ได้ไม่ได้เลย
เฮ้ยเรือเล็กจะล่อเราปะเนี่ย
ไอ้ไอสัตว์เรือเล็กกูว่าเอาเรือเล็กก่อน
เรือเล็กก็ชนเราปะเนี่ย
ปิดเรือเล็กก่อนก็ได้นะถ้าเกิดว่าขึ้นได้อ่ะ
คนเดียวปะเนี่ยเรือเล็ก
เออเหี้ยคนเดียวอ่ะ
ไอ้เหี้ยเรือเล็กอยู่คนเดียว
ไอ้เหี้ยคนเดียว
กูดึงเรือมันไว้เล็กเบนกูดึงเรือมันไว้กูดึงเรือมันไว้กูดึงเรือมันไว้
ดิฟดิฟเรือมันดิฟแล้ว battleship battleship เฮ้ยเรือเล็กคนเดียวเนี่ยนะแม่งอืดจังวะ
แก
เฮ้ยดึงคนเฮ้ย เฮ้ย
อะไร
ดึงคนมา
เฮ้ยเรือสาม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 
เดี๋ยวดึงคน
พี่ยิงมันมาเหรอ
พี่เอกยิงคนมา
เรือชนเรือชนเรือชน
ไอ้เรือชน
เฮ้ยขึ้นมาดิขึ้นดิขึ้นดิ
ไอ้เหี้ย้
โอ
ไอ้เหี้ย คือแม่งถือถัง
แจ็ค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 มาคุมเรือหน่อยแจ็คแจ็ค
เฮ้ยกูตกกูตกเรือกูตกเรือกูตกเรือกูตก
เดี๋ยวเดี๋ยวมัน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 
ไอ้แจ็คกูตกเรือ
เบนเบนกู
แกแกปลาเรือแกแกปลาเรือแกปลาเรือ
กำลัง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 
ไอ้แจ็คกูตกเรือกูตกเรือมึงคุมเรือเรามึงคุมเรือเราดิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ได้ยัง
ยิงไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยมันเอาเฮ้ยแจ็ค
มันโดนมันโดนมันโดน
มันเอามันเอาของหนี
แกแกมันโดนแก
มัน ไอ้เหี้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยเรือผีมาเจ๊
โอ้ my god มันเอามันเอา
เจ๊กลับมาคุมเรือก่อนเจ๊กลับมาคุมเรือ
โอเคโอเครู้เรื่อง
นี่
รู้เรื่องกูขึ้นเรือกูจะขึ้น
กูมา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  เฮ้ย supply supply อยู่นี่เต็มเลยกล่องสองกล่องสองก๊อกสองไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย ขับเรือมาหากูขับเรือมาหากูขับเรือมาขับเรือมาหาขับเรือ
โอ้โห ก๊อกสองไอ้สัตว์ก๊อกสอง
กำลังไปกำลังไปกูได้ก๊อกสองจากเรือไอ้เหี้ยนั่นมา
มาหา ขับเรือมาหาขับเรือมาหาฮัลโหล
อันหนึ่งวันหนึ่งเอาพัดลงวันหนึ่ง เล่นไปหลังไปเดียวนะกูเล่นช้านะกูเล่นช้านะ
ไอ้เหี้ยแล่นช้าแล่นช้า จมได้ไม่มีอะไรต้องเสีย ค่อยเอาเรือ
เป็นไม่ได้ทางทฤษฎีสูงมากว่าว่าว่าจะไม่ไหว
เราจะไม่ได้ขุดกล่อง
อันนี้น่าจะแข็งอยู่
แข็งปะล่ะมึงว่ามันแข็งปะ
แข็ง
ยิงปะ
เอาไง เราเราไง
เรากระสุนท่าเราเยอะนะถ้าเราหนักมึงดูใบมันเนี่ยใช่ปะใช่เลย
อันนี้กรอบนะอันนี้กรอบเกรดเอนะ
เอาไง
เฮ้ยแต่มันมีธงพันว่ะ
เฮ้ยมีพายุนะเราพายุนะ
เอ้าเฮียนี่มันเรือผีนี่มาปล่อยปล่อยมันก็ได้
เรือคนนี่เรือคนใช่มันโดนเรือผีกัดอยู่อะ
ปล่อยปล่อยมันก็ได้เฮียเอ้ามันบอลแล้วนี่ว่ะ เอาไง อยากรอดเปล่า
เอาดิ
เหมือนมันโก้อะเหมือนมันหล่อดูดิยิงอะ
มึงเก็บใบให้กูดิเฮีย เก็บใบหน่อย
เก็บใบแล้วเก็บใบแล้ว เราจะเล่นแค่ใบหลังใบเดียวใช่ไหม
จมแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยมันจมแล้วต้องเอาแล้วว่ะเจ
เอาดิรอเฮียอะไร
ไอไอคิวมึง
เอาไป
มันเฮ้ยมันบุกเหมือนกันว่ะดูดิ
โชว์ฝีมือดีว่าไพเรตลีเจนมันก็สู้
เอาไปกลาง
บุกเหมือนกัน
เราไม่ได้
เอาไปกลางลงเอาไปกลางลง
เออ
ฮะ
เอาไปกลางลงเดี๋ยวไม่งั้นไม่ทันนะเว้ย กระสุนธาตุอะมึงใส่แน่นๆเลยล่อมันเลย
ใบกลางลงเหรอ
เรา เรามีธาตุเอาลงแล้วมีธาตุอะไรบ้างของเราอ่ะ
ระวังมันขึ้นเรือนะ
สีม่วงมีไหมวะ
สีม่วงยิงเอาไว้ยิงเรือ
มีสีเขียวอ่ะมีแต่เล่นมีแต่เล่นงานมัน
เออก็ก็ดีก็ดี ปรับใบดิรอที่อะไร
ไม่มีเมกะมันโดนเมกะด้วย
สมบัติในทะเลเฮ้ย
กูไม่ได้ใช้ลูกซองนะกูใช้สไนนะ
เออ
ไอไอคิวต้องไปบวกอ่ะ
มีคนมีคนอยู่ในทะเลปะเนี่ย
ก็ไม่แน่หรอก
ไม่ดูดิ
ระวังขึ้นเรือระวังมันขึ้นเรือ กูเตือนไว้ก่อนมันต้องเล่นเป็นอ่ะ มันกลางใบแล้ว
มันเอาใบลงหมดแล้วตอนเนี้ย
มึงถอนสมองมาได้ปะ จะแก๊ปอ่ะ
มันไม่เก็บสมบัติเหรอวะ
จะแก๊ปจะแก๊ปมันเก็บไม่ได้หรอกเรามา หัวเรือเป็นม้าวะ
เฮ้ยมีมันมันมันมีไฟมันมีไฟบนเรือด้วยเจ
ไฟอะไรวะ
ไฟหกสีอ่ะ
มันจะทำไง
เฮ้ยมันจะไปทำเหรอ
มึงกลางใบกลางใบหน้าเลย คนไทยนี่หว่า
คนไทยว่ะ
คนไทย
เหรอ
ใช่ใช่คนไทย
มึงคุยดิไอไอคิวมึงเจจาระเจดิ
คุย
จาระเจีย
สวัสดีครับผม
<laughs>
ไม่ได้ยิน
ฮัลโหล friendly friendly
friendly หรอ friendly
โอเค friendly friendly เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทะเล ไม่มีผู้หญิงกูไม่
มันคนไทยมันคนไทยเสียงก็รู้แล้วใช่ป่ะแจ็ค
จมไม่มีผู้หญิง มึงปรับใบดิไอ้เหี้ยเอาจะทันเมื่อไหร่วะเอาใบลงเลย
ฮัลโหลเดี๋ยวครับ
คนไทย
ถามไม่ตอบซะด้วยไอ้เฮนนี่หญิงนะ
กูไม่ได้ยินเสียงมึงไงคิว
เฮ้ยเรากลับไปเก็บสมบัติมันปะ
ใช่เหรอผมบั๊กเหรอ
ไม่ไม่ต่างหรอกเบนซ์แต่มันก็ล่าเราอยู่ดี
เสียงผมบั๊กเหรอ เสียงผมเสียงผมบั๊กเหรอ
จาระเจเจรจา
มึงหากระสุนแองเคิลก่อนไอ้เหี้ยมีปะวะจะได้จะได้
กูไม่ได้ยิน
อันนี้คือเราจะบวกใช่ไหมมันคนไทยนะ
จบจบ
ทำไมเสียงไม่บั๊กวะ
มึงคุยก่อนไหมเจ
คุยทำไม ไม่มีผู้หญิงกูจมหมดแหละไอ้สัตว์
ฮัลโหล
รอเหี้ยอะไรอ่ะ
เรือนี่เฮ้ยกันพาวไอ้เหี้ย
เสียงผมบั๊กชัวร์เลยอ่ะ
มึงปรับมึงปรับไปมึงปรับไปเรื่อยๆมึงปรับไปเรื่อยๆเลย
บักอะไร ไอคิว
พี่ได้ยินเสียงพูดปะ
แจ็คมึงสอยมึงสอยมึงสอยเสามันก่อนดิเหี้ยถ้ามึงทำได้มึงสอยเลย
เสียงพูดตอนในเกมอ่ะ
อันนี้คือเราจะเอาเลยใช่ไหมไม่มีการ
กู เอาเลยรอเหี้ยอะไร
สื่อสารแดงสิ้น
ไม่คุยไม่คุยกูไม่คุยกูไม่ชอบ
ไอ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 คิวมึงโชว์ฝีมือมึงดิว่ามึงโหดแค่ไหนวะ
กูกูไม่ชอบคุยไหวเหี้ยเสียใจด้วย
เออว่ะ
หักหักขวาดิมันจะยิงแล้วเจ
จะคุยหรือจะยิงอ่ะ
เฮ้ยมันไม่ยิงนะเนี่ยมัน
มันจะ friendly อ่ะ
มันไม่ยิงนะเนี่ย
มันจะ friendly
เจ
ไม่
หรือเปล่า
มันไม่ยิงเราอะเนี่ยดูดิ
ยิงไม่ยิงไม่ยิงไม่รู้ชนแล้วเนี่ยไอสัตว์
ขึ้นไปดิขึ้นไปดิเบนซ์เบนซ์
<laughs> ไม่คืนไอ้ไอ้
ไอคิว
ยิงแล้ว
ยิงแล้วไอ้เหี้ยยิงแล้ว
ถอนสมอให้หน่อยคิว ถอนสมอขึ้นไปถอนสมอขึ้นไปถอนสมอ ถอนสมอถอนสมอขึ้นไปถอนสมอ
มันขึ้นเรือเรามันขึ้นเรือเรา
มันอยู่บนเรือเราแล้วคนหนึ่ง
แตกหนึ่ง
ตัน
ตาย
เอาขึ้นดิ มึงเอาขึ้นมึงเอาขึ้นแจ็ค
ตายหนึ่ง
ไปกลัว
คุมสองเลย
สวยไอคิวแดกไอคิวแดกคิวแดกยิงเลยยิงเลย
คุมคุมสองเลยคุมสองเลย
ยิงเลยยิงเลยยิงเลยก็ไก่นี่หว่าเฮียกูนึกว่าโหด
ป่วยกอนสไนมาด้วยเฟี้ยวเลยว่ะ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนใต้เรือ
เอ้ยมันเกิดแล้ว
เจาะเรือก่อน
สวย
ไอ้อ้วนไอ้อ้วน
กูเจาะเรือให้กูเจาะเรือให้
มาแตกหมดมาแตกหมดมาแตกหมด
เออมันตะ
ยิงเลยยิงเลย
แตกหมดพี่แตกหมดยิงเลยยิงตุนเลย
แจ็คเก็บไปให้หน่อย
แป๊บนึงไอ้เหี้ยกูสมองขึ้นอยู่ใจเย็น
เก็บเก็บไป สอยเสามันละปาระเบิดไฟไว้ข้างล่างล่างเรือมันก่อน
เรือพุ่งนะเนี่ยเจ
เออบ่อยเก็บไปไง เก็บไปเก็บไป
กูเอาสมองขึ้นอยู่กูทำอย่างหลายอย่างไม่ได้
เออรู้แล้วรู้แล้วแล้วกูจะยิงให้กู
มึงรีบมึงรีบรีบลงชั้นล่างเลยจังหวะเนี้ย
กูเจาะล่างให้กูเจาะล่างให้กูเจาะล่างให้
เอารัวๆรัวๆรัว
เกิดแล้ว
ไป
น่าจะน่าจะมีรูนะน่าจะมีรูอยู่ แจ็คช่วยเก็บไปกลางหน่อยช่วยเก็บไปกลางหน่อย คุมคุมคุมไม่ได้นะมันมีรูแล้วเดี๋ยวกูวนวนเรือรอบนึง เอาได้
มาแล้ว
พี่มันเกิด
มาแล้ว โดนเคียวคิวมันโดนคิวมันโดน
ตายหนึ่ง
สวยไอคิวดาบให้เบนซ์สไนก็ได้
ตายกูอะ
กูยังไม่ตาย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 
มันตายป่ะมันตายป่ะเดี๋ยวกูเติมไอ้แจ็ค
มันมันเรืออยู่ในเรือมันอยู่ในเรือ
มันตายเยอะมันตายเยอะ
ไอ้แจ็คไปเติมป่ะหรือไงเดี๋ยวกูยิงได้มึงไปเติมไปเติมกับเบนซ์หน่อยเล่นเป็นคู่ต้องเล่นเป็นคู่ ไปไป
กู
ฟอง
ไปไปไป
นะกูยิง
ฟองเอาสไนมามันก็เลยแบบ
กูไปเติมแล้วทั้งนั้นนะเจ๊
มันก็เลยยาก
ไปดีดตัวไปเติม
เดี๋ยวเติมผลก่อนนะ
ตายอีกมันตายอีกมันตายอีกมันตายอีก
เบนซ์เดี๋ยว ไม่ไหวหรอก
สวยพี่
ได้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 
ข้างล่างมีรูหรือเปล่าไอ้เหี้ย
มีมีมี
ผมปาไฟเต็มเรือมาเลยอ่ะ
มันเยอะมันสองตัวมันสองตัว
มา กูมาเบสกูมากูมา
ไอ้แจ็คไอ้แจ็คแจ็คแจ็คก็ไปเติมแล้วแจ็คไปเติมแล้ว
มันสองตัวมันสองตัว
เออกูมาแล้วกูมาแล้ว
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
เบสไม่ไหวขึ้นมาก่อนนะ
เอาถามมาให้ไม่ตอบวะ
ไหวไหวไหว
เฮ้ยขาเค้นเกิดตรงนี้เลยเหี้ยเอ้ยคุยเอ้ย
บันไลเนาะแตกแตกอีกแตกอีกเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
เอามาให้เอามาให้จมนี่เรือเรือมันจมกี่ชั้นละชั้นไหนละน้ำอ่ะ
แตกหมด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 ชั้นสองชั้นสองกำลังต้องยิงอีกมันป่าแล้วต้องยิงอีกต้องยิงอีกต้องยิงอีกต้องยิงข้างล่างต้องยิงข้างล่าง
น้ำชั้นไหน มึงต้องลงไปคุมชั้นล่าง มึงต้องลงไปจุคุมชั้นล่าง ไอ้คิวไอ้คิวรอรอยิงปืนมึงไม่ต้องไปคุม มันไปไอ้แจ็คไปไปซ้อนแล้ว
ต้องยิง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 นะต้องยิงนะ
เตรียมยิงกลับซ้ายป้อมแรกไปป้อมแรกไอ้คิว โอ้ยเหี้ยดูมันขึ้นมัน
ต้องยิงนะไม่มีรูไม่มีรูมึงพวกมึงต้องยิง
ยิงดิยิงดิ
เกิดแล้วเกิดแล้วมีคนเกิดมีคนเกิดแจ็ค
ยิงซ้ายยิงซ้ายยิงใส่เรือมันก่อนยิงใส่เรือมันก่อน
ตายตายตายแจ็คแดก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 
โหยเหี้ยยากแล้ว
ยิงไม่ได้อ่ะ ยิงไม่ได้พี่ระยะนี้ยิงไม่ได้
กูหมุนกูหมุนไม่ได้ว่ะ
เฮ้ยกูโดนมันแดกกูโดนคาเคนกินไอ้เหี้ย
มันโดนรัดอยู่
กูถามจริงไอ้สัตว์
ไอคิวยิงไอคิว
มึงยิงให้หน่อยได้ปะ
ไอคิวยิงไอคิวยิง
ยิงให้กูหน่อยได้ปะ
โอ้กูตาย
ยิงให้กูได้ปะ
ไม่ข้างล่างไม่มีรูนะกูบอกเลย
เรือเราจะจมเหรอ
มึงมึงยิงให้กูได้ปะไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอคิวเรือเราจะจมไอคิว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 วิดน้ำก่อนวิดน้ำก่อน
โอเคพี่โอเค
วิด มึงไปป่ามึงไปป่ากูวิดให้มึงไปป่าไปป่าป่าลงไปป่าลงไปป่าลงไปป่า
แจ็คตายปะน่ะ
ได้ได้
ลงไปป่า
เกิดแล้ว
ไอเฮียเราจะจมมันอ่ะ ปะมีกี่รู
เรือมันก็จะจมเรือมันก็จะจม
มีกี่รูอ่ะ
ตีรู้
มันมันอุดทันเหรอวะกูลงไปไม่ถึงรูแล้ว
มันอุดทันดิอุดทันดิ
ต้องให้คุมต้องไปคุมข้างล่างเว้ยเบนซ์ไอ้คุมข้างบนมันไม่ได้มันป่าดีรออะไรอ่ะ
ไม่ใช่ไม่กูกูโอ้โหเอฟแม่มันโอ้โห
เฮ้ยเรือเราจมแล้วไอ้สัตว์เรือจะจมมั้ยเนี่ย เรือเราจมแล้วไอ้เหี้ย
กลัวเราว่ายกลับกลัวเราว่าย
จมเรียบร้อยจม
เรือเราจมแล้ว
จมแล้วพี่
เรือเราจมเหรอ
ใช่ ห่วยคาเค้นหัวห่วยเอ้ย
โดนคาเคนเหรอ
เอ้ย
ใช่เหรอวิทย์ไม่ทันเหรอ
ไม่ทัน
ไม่ทัน
กูวิทย์คนเดียวไม่ทันเลย
วางน้ำรัวๆเลยนะ
เอ้ากูโดนเรือแดกอีกเอ้า
เรือมันก็จะจมไปเรือมันก่อนไปบุกเรือมันก่อน
กูบักเรือติด
แต่เรือเราไม่มีอะไรเสียไง
ไปไปไปบุกเรือมาบุกเรือมา
เกิดทันไหมวะเนี่ยกูเกิดเกาะแล้วอย่างเงี้ยกูโหลดช้า
เรือมันจมเรือมันจมเรือมันจม โอ้โห
โคตร
อย่างเฮี้ยเลยสัตว์คาเค้น
นั่น พักเส้นเกิดอีก เกิดตรงเราไม่ได้เกิดตรงมัน
ไอ้สัตว์ลมกูไอ้สัตว์
อย่างเฮียกูกูวิทแบบกูวิทรัวๆเลยอ่ะ
ดาบไงมันไม่ใช่ปืน
ไอ้มันอยู่มันอยู่ใต้น้ำมันอยู่ใต้น้ำไม่สัตว์มันอยู่ใต้น้ำเต็มเลย เมื่อกี้กูบักกูเห็นมันอยู่ใต้น้ำ
เสียเลือดนะอยู่ใต้น้ำอ่ะ
ผมเกิดโคตรนานอ่ะหมุนแบบหมุนแบบนานจัด
ไปเอาเรือมาดิ โอ้ยเหี้ยธงธงเราเรียบร้อย
ผมเกิดอุ้ย ผมเกิดในน้ำอ่ะสวย
กูเกิดเรือว่ะ
มันอยู่มันอยู่ใต้ใต้มันอยู่ใต้เจอ่ะมันอยู่ใต้เจอ่ะเจ
มันได้คือ มองไม่เห็นหรอกมืดคือเราจมมันได้เว้ยเฮียทำไม คาเค้นมันเสือกเกิดเลยเราโคตรได้เปรียบเลยช็อตเมื่อกี้
อ่ะ
เนี่ยของของเรือมันโคตรเยอะเบน
เฮียแล้วโดนดูด
ขับเรือมาได้ปะแจ็คเจขับเรือมาแจ็ค
ของเรือของเรือมันอย่างเยอะเลยของเรือมันอย่างเยอะเลย
เฮ้ยมันมีเรือมันมีเรือมันมีเรือสำรองเจมีเรือสำรอง
ที ผมโดนดูดว่ะพี่
เจฆ่ามันเจฆ่ามัน
เออ
เออกูตายเออ
ไปไหนไอ้โดม
ตายป่ะตายป่ะมันตายป่ะ
ไปไหน
ยี่
อยู่อยู่เหลือเหลือตัวนึงเหลือตัวนึงเบนซ์เหลือตัวนึง
เรื่อง
อยู่ตรงกูอยู่ตรงกูเนี่ยตรงศพกูเนี่ย กูมองไม่เห็นมาทะเลมันมืดแต่เพื่อนมันตายนะมันได้ชุบนะ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ชุบกูดิชุบกูดิ
ตายแล้วกูชุบให้กูชุบให้
ชุบกู เออ เราเอาเรือเอาเราเดี๋ยวเราเอาสมบัติมีมีมี
มีอาหารป่ะ มีอาหารป่ะมีอาหารป่ะโอเคมันตายหมดมันตายหมดมันตายหมดเดี๋ยวเรา
มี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  เอาสมบัติขึ้นเรือเลย เรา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 จะขโมยของมันเราจะขโมยของมันด้วยเรือเล็ก
โอเคโอเค เฮ้ยมันมีมันมีเงือกอีกนะเจเจมีเงือกอีก
อ่ารู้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 เราขนสมบัติขึ้นเรือมาเลย
ไอเจมึงมึงอยู่มึงอยู่เกาะไหนเนี่ยกูไม่รู้อ่ะ
ไอ มาตรงคาเค้นใคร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 ที่ตายอ่ะขับเรือมาตรงคาเค้นเลยเร็วๆ
เฮ้ยฉลามมาไอ้เหี้ยคิวไอ้เหี้ยฉลามมาไอ้สัตว์
เชื่อแล้ว
เอามีดฟันต้องเอามีดฟันแล้ว มีมีดปะ
มี
เอามีดฟันเอามีดฟัน ขนของเลยขนของเลย
มันอยู่ไหนไม่รู้ไอ้คิว
ฉลามแดกพี่ฉลามแดก
ไม่อยู่หรอกไม่อยู่หรอก เฝ้าไว้คนหนึ่งก็ได้ เราจะเอาเรือเนี่ยพายเลย
มันอยู่นะมันมีมันมีมันมีเงือกอยู่นะ กูเสียวว่ะ
เงือกเราหรือเปล่า มันเพิ่งจมเรือผีมา
เงือกมันดิมันไม่มีไม่มีไม่ไม่มีไม่มีไม่มีควันอะเงือกมันนะ เอาของขึ้นมากูดูให้เอาของขึ้นมากูมีชนัยกูกระสุนเต็ม
รู้เรื่องรู้เรื่อง ของยัง
ฉลามแดก
กูว่าต้องพายเรือเล็กมาใกล้ๆว่ะ มันไม่ได้ตึงหรอกไอ้เหี้ยคาเค้นน่ะมันเหี้ยบอกไว้เลย
มันไก่หมดเลย
อืม อ๋อเหี้ยหูดับ
ฉลามเจฉลามเต็มเลย
โอ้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 
ต้องฟันก่อนปะ
ตัวเลย
เออ
โดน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 
ไม่เห็นอะไรเป็นจุดสัญลักษณ์เลยวะไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวกูพายไปตรง
เราต้องไปเอาของว่ะ
เดี๋ยวกูพายไปเดี๋ยวกูพายไป
เออเจพายไปเจพายไป
เออเรามีเรือเล็กนี่เรือเล็กอยู่ข้างหลังใช่ปะ
มึงเอาเรือมาตรงคาเค้นเลยแจ็คไอ้เหี้ย
กูไม่เห็นคาเคนเลยมันเกิดไหน
แล้วคือคาเคนมันจะไม่หายไปหรออย่างเงี้ยหรือไงวะ
หายเดี๋ยวก็หาย เราเอาเรือเล็กหนีก่อนก็ได้เว้ย โหของมันโคตรเยอะ
กูว่าน่าจะเกิดไกลว่ะ
นี่คือของไอ้ตรงที่มันจมเรือผีเมื่อกี้คือหายไปแล้วนะ
มองไม่เห็น
เฮ้ยธงธงมันเรียกอะไรไม่รู้
ธงเราก็หลุด
ไม่เห็นว่ะคาเคนไม่เห็นวี่แววเลย
เก็บเก็บเก็บเร็วเก็บเร็ว
ไม่รู้เกาะเกาะอะไรไม่รู้ตรงนั้นอ่ะ
เก็บขึ้นเรือเร็วเรือเล็กเราก็มีนะของเราอ่ะ
ใครจำได้มั้ย เราออกจากพันเดอร์ไปใช่ไหม ริปเปอร์พันเดอร์
ตรงนี้คือเฮี้ยมากตรงนี้คืออะไรเฮ้ยโอ้ย
อะไรวะ
โอ้ยก็ไอ้เฮี้ยมีฉลามไม่สัตว์
จะหมดแล้วจะหมดแล้ว
โอ้ยโอ้ย
วิสัตว์
โอ้ย
ต้องกินเลือดนะเว้ยอย่าตายนะเว้ย
เล่นกุศลไม่เล่นกุศล
เราเอากล่อง supply ขึ้นมาก่อนป่ะไอ้เหี้ยกล่อง supply มีของอ่ะ
ผมมีเนื้อคาเคนอยู่ไหวไหวไหว
ไอไอไอกระโหลกฟันหลอก็หายไปแล้วนี่หว่าเขามาทำเสร็จแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ ไม่เห็นว่ากูไม่เห็นจุดสังเกตเลย
เชี่ยอะไรวะเนี่ยเต็มหมดเลยสัตว์
หนวดคาเคนกูก็ไม่เห็นตอนเนี้ย
กระโหลกอย่างเยอะเลยเฮีย เฮ้ยกูโดนทีเดียวกูแตก เล่นกูซุนเล่นกูซุน เล่นกูซุน
เอาอาหารไหมพี่
ควยเอ้ยทำไมกูขึ้นไม่ได้เฮีย
แล้วก็แล่นไปเรื่อยๆ
กด F กด F
เป็นเฮียอะไรวะ
เจเจมีอาหารเปล่า
กด F แล้ว
เจมีอาหารเปล่า
กูขึ้นไม่
อ่ะนี่นี่นี่
ข้างหน้าใช่ไหมแถวเมฆ
มีมีมีกูมีอาหารเฮียหูกูดับอีกแล้ว
เฮ้ยเจมึงอยู่แถวเมฆเมฆดำปะแถวฟ้าผ่าอะไรนะแถวนั้นปะ
เลือ หูกูตื้อไอ้ควยเอ้ย เป็นเฮียอะไรวะเกม
โอ้ย
กลัวธงมันมาธงมันไม่ห้า
สวย โอ้ยเสียงอะไรอะ
เล่นกูซุนนะไอสัตว์
แจ็คขึ้นอยู่กับแจ็คแล้วแหละว่าเราแจ็คกับมันใครจะมาเร็วกว่ากันอุ้ยไอ้เหี้ยคิวแตก
โอ้ย เออมันจะ
ไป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 ชุบไปชุบไปชุบ
มึงหามึงหาจุดสัญลักษณ์ให้กูดิกูจะได้ไปถูก
กูชุบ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 อยู่
สัญลักษณ์มัน
ฉลามน้ำทางไม่ฉลามน้ำทางผม
สัญลักษณ์ก็คือคาเก้นไงเฮียมีแค่อย่างเดียวตอนเนี้ย
กูต้องขับวนหาคาเคนใช่ไหม ถ้าเจอหนวดคือใช่เลย
ชุบยากจัดชุบแล้วชุบแล้ว
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
คา
กูตายอีกแล้วไอ้
เหี้ยเอ้ยกูชุบอยู่กูชุบอยู่อุ้ยเหี้ยกูชุบไม่ได้
ตรงที่มึงอยู่มีเมฆมืดเปล่าหาดูดิมีเมฆมืดเปล่าตรงที่มึงอยู่กันอะ
ตายไม่พักไอ้
ลมไม่พักเลยนะมึงอ่ะ
กูชุบอยู่กูชุบอยู่
ล้มจนหัวเข่าถลอกหมดแล้ว
ไอ้เหี้ยของแม่งอย่างเยอะอ่ะ
ว้าว my god
เอาละไปตามแชทบอกแล้วกันนะเมฆมืด
แล้วเป็นคุยแล้ววะ
สัตว์นี่แม่ง
ไอ้เหี้ยคือ
ตายฉลามตาย กูเล่นมันตายไอ้สัตว์
เย็ดแม่เอาแม่งที่ตัดเอาแม่ง
เฮ้ยไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
โอ๊ย
ไปแล้วคาเคนไปแล้วฮัลโหล
สวย
โอ้
คาเคนไปแล้วกูเจอคาเคนแล้วตอนนี้
โอ้ยเหี้ยเอ้ยขึ้นไม่ได้กี่วะไอ้สัตว์
เออไอสัตว์กุนหงิดชิบหายเลย สมบัติจะจมมั้ยเนี่ย
แจ็คอยู่ที่แจ็คแล้ววะ
คาเคนไปแล้วนะตอนเนี้ย
กูหาไม่เจอไอ้เหี้ย
แจ็คกับมันใครจะมาเร็วกว่าแค่นั้นแหละ
ไม่ไม่คือ คือแจ็คไม่จำเป็นก็ได้กูพามึงพายเข้าเข้าเกาะเอาโพสได้เลยอะด้วยเรือเล็กลำเนี้ยกูเคยทำมาแล้ว
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่มึงอาจจะไปเจอมันในเฮียแล้วมึงอาจจะซวย
ของตรงนี้เต็มเลย ของอุ้ย
แล้วเรือเราไม่มีอะไรอยู่แล้วเราฟรีๆอยู่
ธงธงของเราก็น่าจะเรียบร้อย พายเรือเล็กเดี๋ยวพายเรือเล็กออกมันก็หาไม่เจอแล้วหายาก เฮ้ยนี่ไง
มันมาแล้วไอ้แจ็คไอ้เจ
เหี้ยแล้ว
มันมาถูกว่ะไอสัตว์มึงดูดิ
ต้องไปเอามันว่ะ
มาเล็งมาเลย
ไปเอามันดิเฮียรอเฮียอะไรเฮียแจ็คมึงมันมาก่อนเด็กกันเนี่ยมึงรู้ปะเนี่ย
เล่น ผมเอาสไนมาแล้วอ่ะผมเอาสไนมาผมเล่นเลยนะ
เล่นมันซุนเลย เล่น
เล่น
กู
มันซุนเลย
กูไอ้สัตว์
มาขึ้นเรือมัน
ขึ้นเรือมาดิขึ้นเรือมาดิ เฮ้ยฉลาดหรือโง่วะเนี่ยปาไฟลงน้ำ
โง่หลายก็ตายซะเด้อ
อยู่กับกูอยู่กับกูอยู่กูลงลงลงมาคนหนึ่งมาลงมาคนหนึ่ง
กลัวสมองกลัวสมองมาลงกลัวสมองมาลง
สมอลงเลยสมอลงเลย
สมองมาลงแล้วสมองมาลงแล้ว
อยู่ตรงผมอยู่ตรงผม
เออไม่สังเกตเลยเฮีย มันอะต้องไปถูกไปแล้วไอ้เฮียเพราะว่ามันมันไปทำเกาะไอ้
แจ็ค
ตายหนึ่ง
นี่ไง
มาสมองมาสมองขึ้นมาสมองขึ้น
ฮ่า
หนึ่งพี่ตายหนึ่ง
เฮ้ยมึงขึ้นเรือไปดูแผนที่นี้ว่ามันอยู่ตรงไหนกูจะได้ไปถูกเขาเนี่ย
ไอ้ ไก่เหี้ยแล้วฉัดไม่ได้
ไอ้เบนซ์ถ้าเป็นมึงตายคือจบมันอ่ะคนเราตายหมดคือเราเก็บของให้มันเลยเนี่ย
อย่างนี้เลย
มันบอกขอครึ่งนึงมันบอกธงพันได้ไหมขอครึ่งนึงมันบอกงี้
ไม่เอาไม่เอาไม่มีผู้หญิงถามมันได้มีผู้หญิงเปล่า
ไอ้เหี้ย
โอ้โหคนเหี้ยเลย
มันออกไปไกลแล้วไอ้เหี้ย มันออกไปไกลแล้วเจ๊เจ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 มึงเจเจมึงไอ้นี่เลยเจมึงไอ้นี่เลยเจมึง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 พายไปเลยมึงพายไปเลยมึงพายไปเลย
ไม่เอาไม่เอากู ฮะ พายเหรอ มันเห็นไอ้เหี้ยชุดไฟเหี้ยมึงดูชุดไฟดิเก็บของช่วยกูเก็บของดิ
เออมึงพายไปเลยมึงพายไปเลยมันหันกลับมาแล้วมึงพายไปเร็วเร็วเร็ว
เก็บของ เอาอยู่ไอ้เหี้ยมันไกล
ไอ้แจ็คแจ็คนี่พาแจ็ค มันอยู่ใกล้เมฆแจ็คแจ็คอยู่ใกล้เมฆเว้ยอยู่ใกล้เมฆ
เมฆอะไรเมฆอะไร เมฆเหรอ
เมฆเมฆฟ้าผ่า
ไอ้คิวไอ้คิวเก็บของมายัง
จบแล้วจบแล้ว
เว้ยเล่นเล่นกูซุนไอ้สัตว์
แล้วมึงเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูดูทิศให้เดี๋ยวกูดูทิศให้
ฟ้าผ่า
มึงพายเลยมึงพายเลยเร็วๆมันมาแล้วไอ้
เออกำลังพายกำลังพาย
แล้วมันกลับมาเจอได้ไงวะทำไมเรากลับมาไม่เจอวะ
มันจำได้ไงสัตว์รอยเหี้ยอะไร
มันจำได้เพราะมันทำเกาะไอ้นี่ไอ้หลอไงต้องรู้ทิศอยู่แล้ว
มึงกดมึงกดอีโมนอนดิมึงกดอีโมนอนดิมึงยืนทำทำหำอะไรเล่า นอนนอน
มึงพายเลยเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูพายพายเรือล่อกูพายเรือล่อให้
เออมึงล่อล่อมันมีสองลำอ่ะไอ้สัตว์
ไปทางสีลุงเหรอ
มันจะส่องกล้องไอ้เหี้ยกูรู้เลย
เรียกกูตุนนะไอ้สัส
นี่กูซุนนะไอ้เหี้ย ปล่อยไรสัตว์ขอให้ขึ้นแรงๆหน่อยดิขึ้นแรงๆหน่อย
เอว
ครึ่งหนึ่งก็มา
ตำรวจมาแล้ว
เราได้มาเยอะอยู่อ่ะเราได้มาเยอะอยู่อ่ะมันก็เหลืออีกหน่อยอ่ะตรงนั้นอ่ะ ช่างแม่งไรไอ้เหี้ย มันเก็บใบไรสัตว์
เอ้ย
<laughs> เล่นกูซุนเลียดแม่
เจอปะ
งั้นขับเข้าพายุไปเลยนะถ้างั้น
ไอ้เหี้ยแจ็คช้าเกินไอ้สัตว์
แม่งมาก่อนอีกอะ
กูไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนเฮียใครจะไปถูกวะ
มันมาถูกอ่ะ
เออกูบอกไม่ถูกว่ะเอ้ยมันมันหาเจอปะน่ะเหมือนมันจะหาพวกมึงไม่เจอน่ะไอเจ
ไม่รู้อ่ะกูกูแบบกูกูแจวยาวอ่ะไอ้สัตว์ละเหี้ยอะไรอ่ะ
มาไกลแล้วพี่ขึ้นบางอยู่ขึ้นบางอยู่ขึ้นบางอยู่ ขึ้นบางพี่ขึ้นบางขึ้นบาง
เว้ยอ่ะครึ่งหนึ่งกูก็ไม่ให้หรอกเย็ดแม่
สวยแล้ว
เอ้ยมันขับไปแล้วมันไม่เจอมึงมันไม่เจอมึงมึงขับไปเลยมึงขับไปเลยมันไม่เจอ
รอเหี้ยอะไรอ่ะ
so easy พี่ so easy
กูเข้าเกาะนี้ก่อนได้ไหมเกาะใกล้ๆอ่ะหรือไงวะ
กูรอให้กูรอให้กูรอให้เร็วเร็วเร็ว
ได้
เออมึงรอดดิมึงรอดดิ
กูรอให้
เออ
เนี่ยแหละที่ผมบอกอ่ะเรือเล็กอ่ะ
กูรอให้กูส่อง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 กล้องไป
กรณีจม กรณีจมคู่อ่ะกูบอกให้
ไอ้ไอ้นั่นเออนะไอ้นั่นไอ้นั่นเหมือนนั้นน่ะ
ตุนไหนเหี้ยเล่นกูซุนเลย
มันไม่เจอมึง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 มึงเนียนๆมึงเนียนๆมันไม่เห็นมึงไม่
เว้ย ไปเจอก็หรอกคลื่นมันคลื่นมันแรง
ขึ้นบางขึ้นบางพี่ขึ้น
เห็นมึง
คลื่นมันบัง
บางชิวมากพี่ตอนนี้ชิวมาก
ชิวเกิน
มึงจะถึงยังมึงจะถึงยังมึงจะถึงยังเฮียอะไรวะ
จะถึงแล้วพี่
ถึงเลย
เนี่ยไอ้สัตว์
เอาโพสอยู่ไหนไว้เย็ดแม่
นิดนึงนิดนึง
กูเห็นฟ้าผ่าแล้ว
ขวาหน่อยพี่
ฟ้าผ่าใช่ไหม กูกำลังไปตรงฟ้าผ่า
ผิดทางแล้ว
ดูแล้วรู้แล้ว มันรู้ป่าวว่าเราเข้าก่อไอ้เหี้ยเอ้ย
มันไม่รู้มันไม่เห็นมึงมันอยู่มันกับมึงอยู่โคตรไกลเลยอยู่คนละฝั่งเลยไอ้เจ๊
กูอยาก เออเออ
เป็นกุศลในนรก
ไอ้เหี้ยทาโกยากิไอ้สัตว์ปลาหมึกตัวเดียวเลยไอ้เหี้ยทำทำเสียงานหมดเลย
ไปก่อน
คือเราจมมันได้สบายเลยนะเว้ย
กูกูล่อให้กูล่อให้กูล่อไปทางอื่นให้กูกูขับล่อไปทางอื่นให้
เออ
มันน่าจะเห็นกูกูเอากล้องสองมันกูเอากล้องสองมันกูกูขับไปทางอื่นให้กูขับไปทางอื่นให้
กูจะได้ทาโกยากิทุกวันเลยไอ้สัตว์
เฮ้ยเหมือนมันตามกูอยู่เลยว่ะ
ไปเข้าเกาะว่าพี่เจเราจะไปหลบหลังเกาะใช่ไหมพี่
เออเหี้ยรอยเหี้ยอะไรอ่ะ
หวานหวานเลยหวานหวานเลย
เว้ยสมบัตินะปล่อยทิ้งหมดเลยที่เหลือ ธงเราก็ปล่อยทิ้งหมดเลย
เราไงก็ได้แล้วเก็บไหม
ยังไงเราก็เราก็ได้เงินจากมันอ่ะ
มันไม่เจอมึงมันไม่เจอมึงมึงไปไกลๆเลยทางนั้นอะทางที่มึงไปอยู่อะมึงไปไกลๆเลยมันไปไหนก็ไม่รู้ไหนเหี้ย
เออกูกูใส่ยาวอ่ะ กูแจวยาวไอ้รอเหี้ยเฮ้ยลุกทำเหี้ย
หลบหลังเกาะแม่งเลยเฟี้ยว
มันไปไหนไม่รู้
อะไรทำเพี้ยวไอ้สัตว์ นอน
กดผิดกดผิด
เว้ยเอ้ยเดี๋ยวมันเห็นเพราะชุดมึงเนี่ย Dragon Slayer เหรอ
ใช่ใช่
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เรียบร้อยมันไปไหนแล้วไม่รู้ไอ้ที่ที่ไปไหนแล้วไม่รู้
มันไปคนละทิศ
มันไปไหนแล้วไม่รู้
กล่องไฟพี่
กับกูเลยอ่ะมันไปคนละทิศกับกูเลยอ่ะ
ผมเน้นกล่องไฟอยู่เน้นกล่องไฟอยู่
มันไปคนละทางแล้ว ไอ้ ไอ้
<laughs>
ไอ้ไอ้ไอ้เจ๊ต้องไปหาเจ๊นี่เหี้ยเกมวันนี้
ห่วยเอ้ย
เกมอะไรวะเนี่ย
เย็ดแม่
เน้นกล่องไฟเน้นกล่องไฟ
ไอ้เจ๊ไอ้เจ๊หายเจ๊เร็ว
เฮ้ยข้างหน้ากูเป็น outpost มาไว้สัตว์กูอยู่เกาะสักเกาะหนึ่งอ่ะตอนเนี้ยกูถึงเกาะแล้ว มันบอกขอครึ่งหนึ่งอ่ะมันพูดไหมเหรอ
ไม่
ๆเออ มันบอกมันทำมานานมากเลยว่ะ
ก็ไม่ให้อ่ะทำไมอ่ะ
เสือกเสือกไม่ขายไงกูไม่รู้อ่ะ
จันขับมาดวงกุดเองอ่ะ
เฮ้ยงั้นกูไปเกิดเรือแล้วนะเนี่ยอย่างเงี้ย
ไปเกิดเรือเลย
กูแล่นมานี่แล้วสายฟ้าแล้ว
แล้วก็เอาสไนมากูอย่างชอบ
เอ้ยแล้วกูไม่มีเงือกกูเกิดเรือตรงไหนเนี่ย
ไปเกิดไปเกิดเกิดเรือ
เฮ้ย กูไม่มีเงือก
เฮ้ยเฮียเหมือนมันเห็นนะน่า
ไม่เห็นมันอยู่ไกลมาก
ไม่เห็นไม่เห็น ไกลเกิน
มันอยู่โคตรไกลเลยเจมันอยู่โคตรไกลเลย
ตรงนู้นคลื่นแรงจะตายพี่ไม่เห็นหรอก
มันแบบ ไว้ติด speed เกินไอ้เหี้ย
ว่าเรือเล็กแม่งแรงกว่าเรือใหญ่นะ
เฮ้ยกูกูไม่มีกูไม่มีเงือกอะเนี่ยทำไงอะ
ล่อนดาบเด ว่ายน้ำไปเดี๋ยวก็เงือกก็ขึ้น เงือกเงือกเงือกที่มันไม่มีแสงก็ขึ้นได้นะเบนซ์
อุ้ย
โคตรไร้ทิศทางกูบอกเลย
ขึ้นได้
มันไม่มีเงือกเลยอะ
ไม่มีเลยเหรอ
ดี
ฉลาม
ยังไม่กูนึกว่ากูอยู่ในหนัง
นะกูไม่
ฉลามไปฉลามไป
หนัง
เฮ้ยนั่นเรือใครอ่ะนั่นเรือใครเรือพี่แจ็คก็เปล่า
หนัง
ฮะ
ไหน
ซ้าย
ใช่ปะเนี่ย เห็นป่ะกูเปิดไฟดวงเดียวนะข้างบนน่ะ
ไม่ใช่นะไม่เห็นสักลำ
แล้วมึงพูดทำไมวะไอคิว ห่วยเอ้ย
ขับมาในเขตพายุด้วยตอนนี้
ของมันเยอะ
เฮ้ยพี่อยู่เขตพายุเหรอไหนพายุวะ
ตรงพายุหล่นป่าวะพายุตกป่ะ
มีพายุอยู่บนหัวเนี่ย
เออแสดงว่าใช่แล้ว
เฮ้ยกู กูกูไม่มีเงือกช่วยกูด้วย
เบนเบนเอาฉลามกัดเลยเอาฉลามกัดเลยเดี๋ยวช้า
โอ้ยเฮีย
มัน
เออ
ไม่มีฉลามด้วยเฮียช่วยกูด้วย
เล่นเพลงดิรอเฮียอะไรอ่ะเล่นเพลงเล่นเพลง
ผมอยู่แถวเกาะผมอยู่แถวเกาะ
เฮ้ยมาแล้ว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 เดี๋ยวกูบอกให้แจ็คกูจำได้กูจำได้กูบอก
แอด
อยู่หลังหัวกะโหลกนี่หัวกองหัวกะโหลก
ให้แป๊บนึง
ไอ้เหี้ยพายุเข้าอย่างแรงเลยตอนเนี้ย
เปล่าน่ะ
อืม
มันเป็นเมฆที่มีฟ้าผ่า
เว้ยกูเมื่อยไอ้สัตว์
มึงมันมันไม่เจอพวกมึงใช่ปะมันไม่เจอพวกมึงใช่ปะ
ไม่เจอไอ้เหี้ยกูทิ้งแบบไม่เห็นฝุ่นไหนไอ้เหี้ย
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมยืนหาพี่แจ็คแม่งเลย
เฮ้ยโอ้โหเรียบร้อย
เดี๋ยวมึงมึงเห็นเรือก่อนเด็
ไอ้เบนซ์ดูแผนที่ดิ
เย็ดแม่ไม่ใช่แถวนี้ว่ะว่าไม่ใช่แถวนี้ว่ะ
มันเอาเราไม่ลงว่ะ
ตรงไหนวะเจเจอยู่ตรงไหนวะไอ้เหี้ย
กูตีวงกลับเลย ไอ้เหี้ยมันมากลับก็มาไปไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยเราไม่ได้ดูแผนที่
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง กูขอพายเรือก่อนนะเฮีย
เฮ้ยกูกูไปท้ายไปท้ายเชื่อกูไปท้ายตรงนู้นน่ะไอ้ตรงนู้นกูว่าใช่
ซ้ายเหรอ
เออซ้ายซ้ายซ้ายไอ้ตรงที่มันมีที่อันนั้นเยอะๆอ่ะเนี่ยอยู่แถวนี้แน่
อ๋อไอ้ตรงที่เป็นหินแหลมๆไม่เยอะเห
เออ
เนี่ยอยู่
รอ
ใช่เหรอวะเมื่อกี้เมื่อกี้ผมอยู่แถวนู้นป่ะทุกคนช่องแชท
บนหัวนี่
เฮ้ย
ช่องแชทใช่ป่ะเมื่อกี้ผมอยู่แถวตรงนู้นป่ะวะ
คือของมันเสียหมดเลยเว้ยที่จมมาเรือเรือผีได้อ่ะมันยังไม่ทันได้เก็บเลยเรามาซ้อนมันอ่ะ
ใช่ใช่นะกู
เว้อ
งงไปหมดแล้วว่าอยู่ไหนวะเนี่ย
ว่าใช่นะ
โอเคกูกำลังไป
วิทย์ไม่ทันว่ะมันกี่รูกันแน่วะไอ้เฮีย
บนหัวมีมีเมฆดำๆอ่ะบนหัวมีเมฆดำๆอยู่ตอนนี้
บนหัวมีเมฆดำๆอยู่เหรอ
ก็เนี่ยเมฆดำๆเราก็เมฆดำแล้วอยู่บนหัวเราอะ
นี่ไงเกาะกะโหลกกูจะพาไปเกาะเฮ้ยเราเราพักเกาะเล็กๆนี่ก่อนดีกว่าเฮีย
ได้พี่ได้
เฮ้ยมึงใครดูช่องใครดูช่องเจอยู่วะมึงมาดูช่องกูด้วยแล้วมึงก็ช่วยกันอธิบาย
เรือ เรือกู้ชีพ
<laughs> ตอนนี้คือเหมือนเรากำลังแบบค้นหาสมบัติอยู่อะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ผมบอกให้นะมีมีเกาะอยู่รอบทะเลนะพี่
มันมีเกาะแค่เกาะคล้ายๆเกาะกะโหลกอ่ะใกล้ๆตรงนี้เลยที่กูอยู่อ่ะ
อืม
เกาะกะโหลก
เกาะที่เราไปฟาร์มกระสุนไม่บ่อยอ่ะนั่นแหละคือเกาะกะโหลก
มีนกมีนกบนเกาะมีนกบนเกาะ
โบกทำเฮียอะไรมันมีทุกเกาะนกอ่ะ
ใช่เหรอใช่เหรอ
ลมย้อนด้วยตอนนี้เบนซ์ แหลมแหลม
ถึงแล้วถึงแล้ว โอ้
ตอนนี้คือตอนนี้คือกูอยู่ outpost ที่มันเป็นไม่ใช่ outpost หรอวะที่มันเป็นหินตรงกลางอ่ะตอนนี้คืออะไรนะ
ลุกลุก
เจ
ไอเจคือมึงพายเรือเล็กเข้าเกาะมันไม่ขึ้นบอกชื่อเกาะเหรอวะ
บอกทำเฮียอะไรยังไม่บอกเลยมันไม่บอก
เล็กจัด
ตอนนี้ก็ตอนนี้กูกำลัง
ไม่บอกก็ต้องต้องเรือใหญ่เท่านั้นเลยท่านั้น
ตอนนี้กูกำลังตรงไปชิปชิปเด็กเบย์อ่ะ
อืมเฮ้ย Shipwreck Way เหรอ นี่ไงตรงนั้น
เออ
Shipwreck Way ไม่ใช่เหรอ
ที่มันเป็นหินหินขึ้นขึ้นเยอะๆอ่ะ
แหลมแหลมมาเห็นแหลมแหลม
คุยเอ้ยมันมีเรือมันมีเรือ โอ้
มึงแอบก่อนมึงแอบเดี๋ยวกูดูหาวิธีไป
กูพายไป outpost ได้อะกูว่าข้างหน้าคือ outpost ละ
เอาโพสไหนขอเอาโพสไหนวะไอ้เหี้ย
มี outpost มี
เฮ้ยมีเนี่ย
outpost ใกล้ๆแถวนี้ปะ
เด็กเด็กกระทูดอ่ะเอาโพสอ่ะเจใช่ป่ะ
Dagger to outpost เหรอ
กูอยู่ตรงเกาะไอ้นี่เลยเกาะเกาะที่เราจะไปขุดอะที่เราจะไปขุดเนี่ยของ Pirate Legend อะ
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
อ๋อ
มาขวามา
ฮะ
ฮะ
นี่ไงเรือใครน่ะ
อ๋อขวาขวาขวาเจ๊ไอ้แจ็คแจ็คขวาขวาขวาเลยขวาที่กำลังขวาขวา
ขวาขวาโอเค เออขวาขวาขวา
มึงบ้าหรือเปล่านั่นเรือมันหรือเปล่าไอ้เหี้ย
ใช่หรอ
ขวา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 เดี๋ยวกูดูให้
กูขวาแล้วเนี่ยใช่ปะล่ะถ้าเกิดเลี้ยวหาคือใช่
น่ะมันเลี้ยวหาเนี่ยตรงเลย
มึงเลี้ยวซ้ายดิมึงลองมึงลองเลี้ยวซ้ายดิ
ใช่ใช่ใช่
เลี้ยวซ้ายดิเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย
ฮะ
มึงเลี้ยวซ้าย
เลี้ยว
ไอ้นี่มันปั่นกูแล้ว
ดิกูรู้ว่าใช่ไม่ใช่
ไม่ได้กูเดินตรง
ปั่นกูแล้ว
มึงลองเลี้ยวซ้ายดูไม่ใช่กูไม่ได้อยู่ตรงนั้น
ไปหาพวกมึงนี่ไงกูกูเจอแล้วมึงมึงอยู่เกาะมึงมึงอยู่เกาะ mission ใช่ปะ
มึงลองเลี้ยวซ้ายดูดิถ้าเลี้ยวซ้ายคือใช่
ไอ้แม่มึงไม่มึงเปิดไฟเปิดไฟหน้าให้มันดูดิว่าใช่เปิดไฟหน้าดิเบนซ์
มึงเก็บเอาง่ายมึง
ใบเรือสักใบ
ไม่เห็นมันไกลเกินมึงมึงเก็บใบดิมึงเก็บใบดิ
ได้ได้กูเก็บใบแรกกูเก็บใบแรก
ได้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 
โคตรเหี้ยเลย
ใช่เหรอวะไอ้เหี้ย
ใช่
ทำไมใบ
เหี้ย
แหละ
ไม่ขึ้นอ่ะ
ใบแรกแล้ว
ทำไมใบไม่ขึ้น
ขึ้นแล้วเนี่ย
เจ็บแล้ว
ว่าไม่ใช่ว่าไม่ใช่แล้ว
กลัวมันไกลเกินไอ้เหี้ยลองลองเลี้ยวซ้ายดูอะลองเลี้ยวซ้าย
ไม่นี่กูกำลังไปเกาะเกาะภารกิจอ่ะไอไอไอแจ็คแจ็คซ้ายนิดนึงแจ็คซ้ายนิดนึง
อ่ะกูเลี้ยวซ้ายแล้วนะดูดีๆนะเรือกำลังเลี้ยว
นิดนึงนิดนึงไม่ต้องเยอะนิดนึงแล้วตรงยาวเลยนิดนึงแล้วตรงยาวเลยเนี่ยเนี่ยไอเกาะข้างหน้าเราอะเห็นปะเกาะนั้นแหละนี่กูกำลังมากูกำลังมา
เออกูเห็นแล้วนั่นแหละ
มึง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 หันเข็มทิศแล้วมึงมองมาทางมองมาทาง
เฮ้ย
เอส ดับเบิลยูเอส
เฮ้ยเอ้ย
ดับเบิลยู
W เหรอ
มึงหันมาทาง เอส ดับเบิลยู เนี่ยกูกำลังขับเรือไปหามึง
ไม่รู้มิตรหรือศัตรู
ไม่เห็นมีเลยวะสักเรือ
ไม่ใช่ ไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ยลำนั้นไม่
มีดิเอาก็มึงบอกมึงอยู่เกาะภารกิจ
ว่าไม่ใช่ว่าไม่ใช่แล้ว
เฮ้ยใช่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 นั่นไงของเราทางขวาอันนั้นของมันไอ้เหี้ย
ไม่ใช่เหรอ
ไอ้คิ้ว
ใช่แล้ว
มัน
ลำนั้นน่ะของมัน
มาเจอมึงปะเนี่ยมา
ไม่
ไอ้
เจอมึงปะเนี่ยเร็ว
เจอไม่เจอ กูกูเดี๋ยวกูไปกันไปก่อนขึ้นขึ้นเรือขึ้นเรือขึ้นเรือ
ไปไป
เฮ้ย
ไอ้สัตว์
นอนคิวนอนคิว เอ้ามาดิ
หวยเอ้ยเกยตื้นไอ้เหี้ย
กลัวกลัวไปหน้าลงแล้วนะกลัวไปหน้าลงแล้วนะ
เหี้ยแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ลงเร็วลงเร็วลงเร็ว นั่นน่ะเรือเราลำเล็กอะกูเห็นแล้วใช่ป่าวะ
กูแจวยับอะไอ้สัตว์ไม่ใช่กูยังกูอยู่เกาะเล็กๆข้าง
ใช่ดี
เฮ้ยกูเห็นเรือหนึ่งว่ะใบพัดเดียวเห็นป่ะข้างหน้าเราอะ
มึงกู
ไม่เห็นสัก
เราต้องจอดตรง
กูกู
ลำพี่
ไหนอะเบนซ์
เอาง่ายๆนะกูเห็นเรือเราแล้ว
ไกล
กูเห็นเรือเราแล้ว
เออมึงมากูเห็นชื่อแล้วเนี่ยเห็นเนี่ยกูเห็นชื่อกูยังเห็นชื่อกูยัง
มึงมึงมึง เออเห็นที่รอยเหี้ยเลย
เออกูเห็น เออ
ไอ้สัตว์
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เรือมันอยู่ที่เดิมไอ้สัตว์เรือมันยังซุยหาของอยู่ไอ้เหี้ย
โคตรเหี้ยเลย
อันนั้นหิวแล้วอันนั้นหิว
น่าจะหิวอยู่ไอ้สัตว์น่าจะหิวพอประมาณไอ้เหี้ย
ใบอะ ไอ้เบนซ์เก็บใบเลย
ได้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 
กูเอาอยู่ไอ้สัตว์
มึงมึงขับมา
ไหวกูไหว
กูไหวกูไหวกูเอาอยู่กูได้อยู่กูได้อยู่ มันหาของกันอยู่เลยของมันจมหมดแล้วตรงนั้นน่ะไม่เหลือแล้ว
เก็บทันบอลเนี่ยไม่ทันก็บีบเลยนะ
ของแล้วก็ของก็อยู่ที่เราด้วยแหละ
มันจะเห็นเรือเราปะเนี่ย
ไม่
มึงมามึงมามึง
พี่ตอนแรก
มึงมึงเอา
มามึงมา
นะที่เราที่เราเห็นเรือมันเว้ย
มึงมึงแอบหลังเกาะได้ป่ะมึงแอบหลังเกาะมึงต้องแอบหลังเกาะนะ
โอ้กล่องเฮียอะไรเยอะแยะเต็มหมดเลยวะเนี่ย
ของมันเยอะจริง
ของเยอะเกิน
ขา
ไม่แปลกหรอกที่มันบอกทำมานานอ่ะ
ขามึงด้วนได้เหรอวะ ไอคิวขาด้วนด้วย
<laughs> มือด้วนเลยพี่
พยูน
เดี๋ยวเรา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 ล่อนดาบเอาเราล่อนดาบมาเรือเอาจอดไกลหน่อยเพื่อว่าพร้อมออกไง
เห็นยัง
หลอมดม อย่างเยอะเลยว่ะไอ้เหี้ย
เออ เยอะเกิน
เยอะจัดอ่ะ
มันมันมันหยาบคายมั้งวะมันด่ามั้งไหม ตอนปะทะกันอะ
คนไทยเหรอ
กูจะกลัวมันได้ยิน
กูได้ยินเสียงแค่แป๊บเดียวอ่ะมันบอกว่าคนไทยใช่ไหมมันบอกว่าขอ
ใช่ อุ้ย
ขึ้นธงพันได้ไหมบอกฟาร์มมานานมันบอกว่าทำมานานมากเลย
บอกว่า
เหรอ
ไม่ให้
เสียงเสียงมันเศร้าๆอ่ะเสียงมันเศร้าๆอ่ะ
มันก็พูดมันก็พูดมันก็แนวพูดดีถูกไหม
เศร้าดิเหี้ยจมไปแล้วอ่ะ
มันก็พูดดี
ต่างคนต่างจมเพราะคาเคนตัวเดียว
แต่กูฮากูฮาตอนที่มันหาหาเรือหาเรือเล็กไม่เจออ่ะ
<laughs> ไอ้เหี้ยกูแจวแบบว่าไม่คิดชีวิตอ่ะ
พายกันซุนอะบอกเลย
สุดเลยไอ้เหี้ย
ขายขายขายอีก
ขายได้คนละสองสามชุดอ่ะบอกเลย ตัดไปเยอะอยู่
โอ้มันน่าจะน่าจะได้ไม่เยอะว่ะเฮียไอ้
กระโหลกเยอะจัดไม่มีกล่องด้วย
กะโหลกมันเยอะจัดอ่ะเออ
หวยไม่มี ยังไงก็ต้องขายอะถ้ามันถ้ามีกล่องนะมึง
มันมายัง
ยังยังยัง
ถ้ามีกล่องก็น่าจะได้หลายชุดอยู่
มันมันไม่เห็นเราหรือเปล่าวะเห็นปะ
เห็นดิยังเห็นอยู่ข้างหลังอยู่เลย
จอดซะไอ้ขนาดนี้พี่ ฟ้าผ่าด้วยฟ้าผ่าด้วย นี่คือชุดผมใกล้ปลดล็อกยังวะพี่
ว่า กูว่าต้องมีคนนึงอ่ะคอยคอยขนลงมาไว้บนเกาะให้อ่ะแล้วที่เหลือก็ห
ไม่ขายที่นี่ไม่ได้
<laughs> อะไรนะ
ยิบไปขายอ่ะ แต่เร็วกว่าเว้ย
ชุดผมยังไม่ปลดล็อกอีกเหรอ ชุดไม่กี่ล้านวะ
ชุดเท่าไหร่หกหมื่นเอง
ใช่หรอ
หกหมื่นแปด
อ๋อชุดไหนชุดที่นี่เหรอมึงใส่ชุดที่นี่จริงดิแม่งไม่เหมาะกับคนตัวไม่เหมาะกับตัวละครตัวอ้วนเลยสัตว์
ไพเรตอะ
เออกูเห็นกันมาแล้ว
จริง
ขนาดเขาไม่อ้วนเท่ามึงเลย
คือเฮี้ยจัดอะกูบอกเลยว่าไม่ไม่ได้อะ
ไพเรต ไพเรตลีเจนอะ
มึงคิดว่าใส่แล้วจะ smart แบบไอ้ตัวนั้นเหรอคนขายเหรอคนซื้อรับซื้อเหรอ
ตังค์ผมไม่ขึ้นว่ะ
ไม่ใช่ผมไม่ได้ผมไม่ได้จะซื้อชุดมันชุดมันเสี่ยวเกิน
ไอ้ยกล่องกัปตันไปดิกล่องกัปตันแพงไหมเหรอ
ไม่ไม่ถึงพันหรอกกะโหลกแพงกว่า
อยากได้แบบชุดที่แบบ พี่เบนซ์ใส่อะไรเงี้ยนะ
อ๋อมันอันนี้ไม่ได้ต้องต้องขายที่นู่น
เฮ้ย
เอา
ไม่เห็นเรือเลยว่ะเฮ้ยน้องๆ
นะไอ้นี่หลงทางนะไอ้นี่หลงทางนะ
อืมเด็กมัน
แต่มันยังมือใหม่ว่ะ
กูโดดลงไปในน้ำได้ไหมเนี่ยเจ
เฮ้ย
อย่างนี้ได้ไหมเร็วกว่าปะ
ได้เร็วกว่าดอกไม้น้ำอย่างนั้นก็เร็วกว่า
เออที่ไม่ต้องขึ้นเรือได้อยู่
ไม่มีไม่มีเรือเลยขายยาวๆ
ขาวขาวขายชิวขายชิว
ขายยาวๆน้องๆ